สวัสดี ครับผม สวัสดี <laughs> ชิดยาวอีกแล้วเรา สวัสดีพี่ เอฟ ซี ในหน้าช่องของ Benzcenter ด้วยนะครับผมมาดูผลงานเมื่อวานกันหน่อยเร็วนะครับผมผลงานเมื่อวานนะครับมาหนึ่งหลุดหนึ่งยกหยวนกันไปอีกแล้วนะครับตัวที่มาก็จะเป็นทางสูงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแอสตันวิลล่าส่วนตัวที่โดนนะครับคู่แรกเลยหนักแล้วนิวคาสเซิลช่วงนี้ หนักจริงบอกได้คำเดียวว่าหนักจริงเออโอ้โห เตะในเซนต์เจมส์ปาร์ค แต่โดนนะครับผมฟอเรสถล่มไปถึงสามประตูต่อหนึ่งนำเขาก่อนด้วยนะ เออหนักแล้วต้องยอมรับว่าหนักแล้วนิวคาสเซิลช่วงนี้ตัวเจ็บก็เยอะเอ็ดดี้ฮาวไม่รู้ว่าจะอยู่นานไหมเท่านั้นแหละมือถึงหรือเปล่าหนักจริงๆนิวคาสเซิลนะตอนนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ในครอบครัวของเรานะครับยังสุดปอกกระบอกปืนอีกแล้วใครที่ตามกันไปแสดงความยินดีกับพี่ๆในหน้าช่องด้วยนะครับในหน้าช่องสองตัวยกหยวนกันไปแต่ในครอบครัวนะครับอิ่มเอมเปรมไปสุดปอกกระบอกปืนโอ้โหแสดงความยินดีด้วยก่อนอื่นเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอ่าช่องเบนซ์เซ็นเตอร์ด้วยอย่าลืมนะครับวันนี้นะครับเหมือนเช่นเคยและอีกหนึ่งอย่างลืมเลย <coughs> และอีกหนึ่งอย่างนะครับคือใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลที่นอกเหนือนะครับและเพิ่มเติมมากกว่าในหน้าช่องที่เบนซ์จะนำมาเสิร์ฟให้ในแต่ละวันนะครับสองคู่ใครที่อยากได้นอกเหนือนะครับนอกเหนือจากในหน้าช่องนี้อยากให้เปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนที่เบนซ์บอกนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้การันตีด้วยสมาชิก สองหมื่น กว่าท่านเข้าไปแล้วนะครับกลุ่มเราตอนนี้รับเต็มที่เลยนะครับนี่คือกลุ่มครอบครัวฟุตบอลที่เป็นโนหนึ่งระดับประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับในสายบอลสดสายสูงแรกสายมุมแรกมุมหลังนะครับอยากให้เข้ามาดูสายชุดโครงการตัว วี ตัวสุดปลอกตัวขนมหวานจัดให้พี่ๆแจ่มๆทุกวันเลยลองเปิดใจหน่อยครับพี่ๆนะครับเปิดใจแค่นั้นนะครับแค่เปิดโลกก็เปลี่ยน ปึ้งเอ้ยแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนครับยังไงเปลี่ยนแน่นอนสำหรับใครเปิดใจเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของเบนซ์เซ็นเตอร์นะครับ add ไลน์มาได้ตามนี้เลยนะครับพี่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง add มาแล้วนะครับกดคำว่าสนใจเข้ากลุ่มน้องแอดมินพร้อมดูแล ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือใครไม่อยาก add ไลน์ไปดูที่นะครับผมไปดูที่ คอมเมนต์เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางเข้าครอบครัวไว้ให้นะครับรับสิทธิ์เข้ากลุ่มฟุตบอล vip ของเบนซ์เซ็นเตอร์เลยนะครับฝากพี่ๆไว้หน่อยไม่รอช้าวันนี้โปรแกรมฟุตบอลในช่วง Boxing Day ก็ยังเต็มเปี่ยมคับคั่งไปด้วยความน่าสนใจคึกคักเหมือนเช่นเคยพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้มีสามคู่ด้วยกันนะครับในหน้าช่องเราก็จะมาพูดคุยพรีเมียร์ลีกให้ก่อนสองคู่นะครับคึกคักมาก ผลงานเมื่อวานก็ดูให้เห็นแล้วนะครับสกอร์เมื่อวานนี้โอออกสูงกันแบบเยอะๆเลยนะครับวันนี้นะครับไม่รอช้าไปลุยที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับในรอบเวลาตีสองสามสิบนะครับอ่าสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมเชลซีวันนี้จะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซคู่นี้นะครับถ้ามองถึง head to head ที่เจอกันแล้วนะครับในช่วง สี่ถึงห้า ฤดูกาลละหลังๆนะครับบอกได้คำเดียวว่าเชลซีขี่คริสตัลพาเลซยับยับฤดูกาลก่อนในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีเปิดบ้านชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านคริสตัลพาเลซเชลซีบุกไปชนะสองประตูต่อหนึ่งผลงานในช่วงที่ผ่านมาของเจ้าบ้านอย่างเชลซีต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นลงมาแต่นะครับผลงานในสแตมฟอร์ดบริดจ์ค่อนข้างที่จะเข้าหูเข้าตามากนะครับในสแตมฟอร์ดบริดจ์นัดล่าสุดเลยคือการเสมอนิวคาสเซิลในรายการบอลถ้วยคาราบาวครับมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะยิงจุดโทษแล้วผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศส่วนทางทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซผลงานในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกได้เลยว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะย่ำแย่เลยก็ว่าได้เพราะเจ็ดนัดหลังสุดนะครับเจ็ดนัดหลังสุดในลีกนะครับยังคว้าชัยไม่ได้เลยสักกับแมตช์หนึ่ง นัดนี้ต้องมาเยือนเชลซีด้วยซึ่งเป็นหนึ่งทีมที่ศักยภาพทีมดีทีมหนึ่งแต่ผลงานมันไม่เป็นแบบนั้นรวมไปถึงนะครับพาเลซนัดที่ผ่านมาทำได้แค่เสมอไบรตันมานัดนี้กับกำแพงที่เปิดมามันน่าสนใจมากเพราะในการที่เชลซีเล่นในบ้านของตัวเองจะมีแรงบัฟของแฟนบอลขึ้นมาด้วยวันนี้เบนซ์เลยมองว่ากับกระแสที่เปิดกำแพงมาที่เชลซีเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้สวยจัดๆขอเลือกเชียร์ที่เชลซีเป็นคู่แรกมองว่าวันนี้เชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เฉือนชนะคริสตัลพาเลซได้เป็นอย่างน้อยเชียร์ที่เชลซีได้เลย มาดูกันต่อในคู่ที่สองนะครับเบนซ์ขอขยับเวลาไปในช่วงเวลาตีสามสิบห้านาทีจะเป็นทางเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ แซมอาแชมป์สโมสรโลกณปัจจุบันนะครับถ้ามองถึง head to head ที่เจอกันของสองทีมนี้โอ้โหเหมือนกันเด๊ะกับเชลซีเลยแมนซิตี้ในช่วง สองสาม ฤดูกาลหลังๆขี่ทางเอเวอร์ตันแบบยับยับแน่นอนนะครับมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างผลงานของเจ้าบ้านอย่างทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนะครับผลงานนะครับดูกระเตื้องขึ้นมาเยอะมากนะครับหลังจากที่โดนตัดคะแนนไปสิบคะแนนสิบแต้มนั่นเองนะครับหลังจากที่โดนตัดมาพวกเขาจมไปอยู่บ๊วยแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเก็บสามแต้มเก็บสามแต้มมาแต่นัดล่าสุดนะครับผมดันไปสะดุดคือการบุกไปแพ้ท็อปแฮมฮอตสเปอร์มาหนึ่งประตูต่อสองนะครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในลีกนัดล่าสุดก็ต้องย้อนกลับไปประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าแมนซิตี้มีภารกิจคือการไปชิงแชมป์สโมสรโลกแล้วก็ทำสำเร็จด้วยนี่คือหนึ่งอย่างที่จะปลุกกำลังใจของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยก็ว่าได้วันนี้นะครับถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเยือนกูดิสันปาร์คด้วยผลงานที่แรงกล้าแล้วมองจาก head to head ที่เจอกันแล้วและกระแสไหลเจ้าบ้าล่ะไหลทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยวันนี้ขอเลือกเชียร์ที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมาปราชัยที่กูดิสันปาร์คดีกว่าเลือกเชียร์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกมาเฉือนชนะและเก็บสามแต้มได้เป็นอย่างน้อยนี่คือสองคู่น่าสนใจที่น่าเชียร์ในค่ำคืนนี้ใครชอบเหมือนกันขึ้นรถมาส่วนพี่ท่านใดอยากได้นอกเหนือกว่าหน้าช่องนี้นะครับผมลองเปิดใจ add ไลน์มาตามนี้ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือไปดูที่คอมเมนต์รับรองความสุดปอกกระบอกปืนอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะมาเป็นครอบครัวเดียวกันอ่าสองคู่รู้ใจวันนี้ของเบนจะเป็นเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ ใส่ให้หนักใส่ให้เต็มได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ไม่ว่าหมาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดี ครับผม